ง ครูคือเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างความจริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวีตันธิวุฒิเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียน Salihiyah สมัยนั้นนะโรงเรียน Salihiyah อัดดีนียะสมัยนั้นขณะนั้นเป็นโรงเรียน มาตรา สิบห้าทับสอง แล้ว มีเงินได้รับเงินอุดหนุนเป็นรายปีโรงเรียนก็มีเฉพาะข้าราชการครูจำนวนแปดคน ทำให้โรงเรียนเนี้ยขาดบุคลากรครูประภาเลยขอช่วยให้ครูวิภาวีมาช่วยสอนวิชาภาษาไทยเมื่อเข้ามาอยู่แล้วนะก็เกิดความรักความผูกพันกับนักเรียนรักอาชีพ ครูนะความเป็นครู มีความรักความผูกพันกับนักเรียนเพื่อนร่วมงานและโรงเรียน ทำให้เกิด ไม่อยากเปลี่ยนนะซึ่งจริงๆแล้วขณะนั้นนะคะมีการรับสมัครพนักงานราชการครูสุพิษเนี่ย ซึ่งเป็นผอ.โรงเรียนสมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช่างให้ ให้ครูวิภาวีไปเป็นพนักงานโรงเรียนสมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช่างให้ หรือว่าจะโรงเรียนไหนก็ได้ในบริเวณโรงเรียนในบริเวณเดียวกันนะครูสุพิษ จะฝากให้แต่ด้วยความรักความผูกพันกับโรงเรียนซอลีครูวิภาวีเลือกที่จะอยู่ตรงนี้ นะคะแล้วก็ รู้สึกมีความสุข ที่มีผู้บริหารมีเพื่อนร่วมงานมีนักเรียนที่น่ารักนะคะเหมือนกับที่เขาบอกว่า ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารขอบคุณเพื่อนร่วมงานขอบคุณนักเรียนที่ทำให้มีความสุขอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จน ได้ถึงขณะนี้เป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีเต็มค่ะ ขอบคุณมากค่ะสุดท้ายนี้ครูขอฝาก ให้ ครูทุกคนนักเรียนผู้บริหารนะคะ อยู่ด้วยความจริงใจแล้วเราจะมีความสุขตลอดไปค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ได้ทำงานที่นี่ คุณครูก็ได้ทุ่มเทกำลังใจกำลังกาย ในช่วงแรกๆที่ได้มาปฏิบัติงานที่โรงเรียน Salihiyah ซึ่งเต็มไปด้วยความขาดแคลนทั้งเรื่องของงบประมาณเรื่องของบุคลากร แต่ คุณครูก็อยู่ที่นี่ด้วยความเต็มใจด้วยพัฒนาโรงเรียน ซึ่งจากที่ได้อยู่ที่นี่ ยี่สิบสอง ปีนี้ไม่เคยทำในสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทำให้ผู้บริหาร รู้สึกโกรธเคืองหรือไม่พอใจ ถือว่าเป็นบุคลากรหนึ่ง ของโรงเรียนซอลีฮียะห์ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีงามให้กับรุ่นรุ่นต่อไป
เราก็ได้ร่วมงานกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงวันนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ร่วมกัน สิบเจ็ด ปี ทั้งหมดที่เราได้อยู่ร่วมกันเป็นทั้ง พี่ เพื่อนนะคะ แล้วก็ ที่คอยสอนงานหนูนะคะ แล้วก็รู้อยู่ที่นี่แล้วมีความสุขเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ถึงแม้ว่า ท่านจะเป็นคนต่างศาสนากับเรานะคะ แต่ท่านก็วางตัวได้ เยี่ยมยอดมาก แล้วก็สิ่งที่หนูได้เรียนรู้จากท่านก็คือเรื่องมารยาทนะคะ ท่านจะเน้นเสมอการ การมีมารยาทในสังคมนะคะ แล้วก็เรื่องพิธีการต่างๆที่เราจำเป็นจะต้องใช้ ในโรงเรียน สุดท้ายนี้ ในเมื่อวันนี้มาถึงถึงวันเกษียณของท่านหนูก็ ขอให้ท่านมีสุขภาพกายที่สมบูรณ์ แล้วก็หลังจากนี้ขอให้กลับไปอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุข
ครูหลังจากนี้ขอให้ครูสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะคะ และก็ว่างๆมาหาพวกหนูด้วยนะคะ รักนะคะครู
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวมุมินะห์มูดอ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ หนูขออวยพรให้คุณครูวิภาวี มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมชื่อนายอาดัมโตกีเลาะตัวแทนจากชาตินักเรียนชายนะ ชั้นหกทับสอง ความรู้สึกที่มีต่อคุณครูวิภาวี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมขอขอบคุณครูวิภาวีที่คอยอบรมสั่งสอนผม ตั้งแต่เวลา เป็นระยะเวลาหกปี และสุดท้ายผมขอขอบผมขอให้อาจารย์วิภาวีมีสุขภาพที่แข็งแรงและพลานามัยที่สมบูรณ์ ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ดิฉันนางสาวสนิสลามอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกความรู้สึกที่มีต่อคุณครูวิภาวี คุณครูวิภาวีเป็นครูประจำชั้นของหนูตั้งแต่ที่หนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามความรู้สึกที่หนูสัมผัสกับคุณครูวิภาวีก็คือคุณครูวิภาวีเป็นคนที่ใจดี ถึงหน้าอาจารย์จะดุหน่อยๆแต่จริงๆแล้วอาจารย์เป็นคนใจดี แล้วก็สอนเข้าใจง่าย แล้วก็ อาจารย์เป็นคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือนักเรียน ความรู้สึกที่หนูมีต่อมาระยะเวลาหกปี อาจารย์วิภาวีเป็นคนหนึ่งที่ คอยซักถามว่ากลับบ้านเมื่อไหร่ เรียนไหวไหมค่ะอาจารย์วิภาวีเป็นคนหนึ่งที่คอยถามหนูตลอด แล้ว หนูขอบคุณมากขอบคุณโรงเรียนนี้ที่ทำให้หนูได้เจอคุณครูวิภาวี แล้วก็ทำให้หนูได้รู้สึกเหมือนว่าคุณครูวิภาวีก็เปรียบเสมือนแม่หนูคนหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ